โห
โอเค โอเค ขอมาขนาดนี้นะครับพวกเราจัดให้ครับผมคนแรกนะครับ คุณเมย์ขอเพลงแฟนคนหนึ่งของเฟย์ฟางแก้วให้บุ้ง
ถูกต้องครับผม แต่เมย์กับบุ้งเนี่ย น่าจะเป็น
แฟนกัน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย ใครเป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชาย
เมย์ เป็นผู้หญิงบุ้งเป็นผู้ชาย
บุ้งเนี่ยนะผู้ชาย
บุ้งเป็นผู้หญิงเมย์เป็นผู้ชาย
เมย์เนี่ยนะผู้ชาย
เอาอย่างนี้แล้วกันคนต่อไปแล้วกัน
เอาคนต่อไปนะครับ ของขอ
โอ้ยชอบชื่อนี้จังเลย
ชื่ออะไร
เจ็ท
เจทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยเขาเขียนว่าเจ็ทไง
ทำไมถึงชอบ
ชื่อเขาดูแบบหนักหน่วงดูเป็นคนแบบมีจุดยืนดีอะ
เจ็ด
เออ
ขอเพลงห่างกันสักพักนะครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าเด็ดมาก
ว่าอะไรครับ
รู้ไหมให้ใคร
ให้ใครครับ
ให้อาจารย์ครับ ขอพักบ้างครับ ห่างกันสักพักเถอะ
โอเคครับขอมาคัน
ผมว่าอาจารย์คนนี้น่าจะให้งานเยอะไปหน่อย
จริงครับผม
น้องเจษก็เลยบอกว่า
ขอห่างขอพักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคขอมาขนาดนี้พวกเราจัดให้นะครับเป็นยังไงไปฟังกันเลย
ขอห่างกับอาจารย์หน่อย ไปเลยครับ